สวัสดีครับ CiiBii นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ React เพลงอีกแล้วนะครับผม ซึ่งจากหัวคลิปก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่า คลิปนี้เราจะมา React เอ็ม วี แล้วก็เพลงของวง Red Velvet นั่นเองนะครับผม ชื่อเพลง Feel My Rhythm ซึ่งกว่าคลิป React นี้จะลงก็คงโปรโมทกันไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ น่าจะโปรโมทไปนานแล้วด้วยแหละ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าวง Red Velvet เนี่ย เราไม่ได้ตามเป็นการส่วนตัวอีกแล้ว เรียกว่าเป็นการ React ที่เปิดโลกทัศน์ของเราในวงการ K-pop มานะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเราเราไม่ค่อยตาม K-pop เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่เราได้ฟังตัวเพลงนิดนึงในท่อนที่เขาโคฟกันอะเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เพลงนี้น่าจะเพราะมากๆ เราก็เลย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทำ reaction กันเลยนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย มาไปดูกันเลย อ๋อ ดูมีความเป็น อ่า ศิลปะแบบ expressionist เนาะ หืมเพลงแบบขึ้นมามีความแบบสไตล์คลาสสิก
Red Velvet. 무도회를 뒤집어 뒤집어 작은 소란을 또 일으켜. This is gonna be a crazy night.
อืม
등장부터 인사까지 파격적이게 우리 살짝 놀아볼까 솔직하게 baby. 지금부터 시작해볼게. Feel my vibe. 꽃가루를 날려 폭죽을 더 크게 터뜨려. 우리 로망과 편견에 가두지 마.
ที่เอียงหัวนี้ไม่ใช่ไม่ชอบนะ เพลงดี เพลงดีอ่ะ เพลงดีจังเลยอ่ะ
Wild and brave 시선을 끄는 emotion Give me on your direction.
เอ็ม วี สวยมาก
빠져드는 sweet emotion 너를 태운 채
ดู เอ็ม วี แล้วเหมือนดูงานศิลปะ ดีจัง
꽃가루를 날려 샴페인을 더 크게 터뜨려 더는 어제와 내일에 가두지 마. 자유로워 지금 상상해봐 뭐든지 노래를 따라서 저 달빛에 춤을 춰 바로 지금 Follow my heartbeat 해가 떠올 때까지 멈추지 말아줘 이 순간을 놓지 마 baby. 아, 온 세상이 멈추는 순간
หืม ทำไมอยู่ๆก็เป็นโทนมืดๆอ่ะ
What I feeling 어서 내 손을 잡아. 본 적 없던 feeling 빠져드는 you and I.
ทำไมมีความรู้สึกว่า เอ็ม วี อยู่ดีๆก็ก็มีความ dark ขึ้นมา เป็นเพลงที่เพราะมากนะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีมากๆ แต่รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ฟังเพลงที่ มีความ ใช้ เครื่องออเคสตราเยอะขนาดนี้แล้วเป็นเพลงเต้นน่ะไม่ไม่ค่อยได้ยิน ส่วนใหญ่จะ ที่เราคุ้นชินก็จะเป็นเครื่องออเคสตราเยอะๆแบบเนี้ย แต่ว่าไปประกบกับร็อกหรือว่าเป็นบัลลาดซะมากกว่า พอมาประกบกับเต้นปุ๊บก็เลยแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ว่า ดีเลย ดีมากอะ่ะ เพราะขนาดที่แบบว่าแบบไม่ต้องใส่จังหวะเต้นก็ได้อะ่ะ ยืนร้องเฉยๆก็ยังได้อ่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ เอ็ม วี เอ็ม วี มีมี มีปริศนาอะไรหรือเปล่าปริศนาธรรมอะไรหรือเปล่า <laughs> ทำไมแบบ ครึ่งแรกดูใสๆพอ พอเริ่มจะมาเข้าฮุกสุดท้ายทำไมดูมีความแบบ ดำๆใช้โทนแบบมืดๆหรือว่าสีแดงๆมีมีความหมายอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปอ่านเฉลยเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปอ่านเฉลยแล้วกันเนาะ ไม่คิดเองละขี้เกียจ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู performance video ของวง Red Velvet เพลง Feel My Rhythm กันนะครับผม ซึ่งเป็น performance video ที่อัพโดย official เนาะ <laughs> โอเค เรามาดูกันเลยว่าตัววงเนี่ยเขาจะมี performance กับเพลงแบบมันแบบนี้ยังไงนะครับผม ซึ่งจาก เอ็ม วี แล้วอะยังเห็นไม่ชัดนะว่าว่าท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะขอดูดู performance ของเพลงที่มีวงออเคสตราแต่ว่าเป็น dance นะครับ อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นอยากเห็นเต็มๆ มาฉากสวยมากเลยอะเหมือนแวร์ซายเลยอะ
Red Velvet. 무도회를 뒤집어 뒤집어 작은 소란을 또 일으켜 This is gonna be a crazy night. 등장부터 인사까지 파격적이게 우리 살짝 놀아볼까 솔직하게 baby. 지금부터 시작해볼게. Feel my sway. 꽃가루를 날려 폭죽을 더 크게 터뜨려 우리 로망과 편견에 가두지 마.
เดี๋ยวกันนะ ทำไมท่อนตะกี้นี้ถึงถึงไวรัลใน TikTok อะ
꽃가루를 날려 폭죽을 더 크게 터뜨려
อยากรู้เหมือนกัน เนี่ย
우리 로망과 편
ดู TikTok เยอะก็จะรู้
자유로워 지금 Feel my rhythm, come with me. 상상해봐 뭐든지 노래를 따라서 저 달빛에 춤을 춰 바로 지금 Follow, follow my heartbeat. 해가 떠올 때까지 Feel my rhythm 멈추지 말아줘. 이 순간을 놓지 마 baby. 창은 무건 classic Just right. 이제 조금 낯선 다 른 처음
ฉากสวยมาก
Get loud. 상상할 수 없던 걸 시간 속 예고 없이 등장해. 이 밤은 멋지고 우린 fun and wild and brave. 시선을 끄는 emotion
ชั้นสูงมากชั้นสูงมากๆ
느낌이 오는 direction 끝없는 블랙 홀처럼 빠져드는 sweet emotion. 너를 태운 채 어디로 세상 모든 경계를 다 휘저을래. 꽃가루를 날려 샴페인을 더 크게 터뜨려 더는 어제와 내일을 가두지 마. 자유로워 지금 Feel my rhythm, come with me. 상상해 뭐든지 노래를 따라서 저 달빛에 춤을 춰 바로 지금 Follow follow my heartbeat 해가 떠올 때까지 Feel my rhythm 멈추지 말아줘 이 순간을 놓지 마 baby 온 세상이 멈 추는 순 간
ไม่รู้จะ react ยังไงเลยอะคือแบบ
What I
ดื่มด่ำ
feeling 어서 내 손을 잡아 본 적 없던 feeling 빠져드는 you and I Next time 시계를 돌려 어디로 가볼까 Come on 또 다시 시작해 You and I
อืม จัดแสงเก่งมากอะโว้ สวย
노래를 따라서 저 달빛에 춤을 춰 바로
ไม่ใช่ performance วิดีโอแล้วมั้ง เอ็ม วี แล้ว เอ็ม วี อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย สวยมาก
떠올 때까지 Feel my rhythm 끝나지 않아 이 순간을 놓지 마 baby.
ส่วนตัวท่อนจบมันมันห้วนไปนิดนึง <laughs> มันห้วนไปนิดนึง น่าจะต่อได้อีกนิดนึง อ้าว แล้วก็ แล้วก็ดู ดื่มด่ำกับความสวยของฉาก ความสวยของวิดีโอ จนลืมดูท่าเต้นไปเลย <laughs> โอ้ย สำหรับเพลง Feel My Rhythm ของ Red Velvet เนี่ยสำหรับเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆ คือ คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวแล้วอะเราเป็นคนฟังเพลงที่เรียกว่าไงเป็นเพลงป๊อปหรือว่าร็อกหรือว่าบัลลาดที่มีความออเคสตรา back up อยู่แล้วนะครับผม อืมซึ่งซึ่งส่วนใหญ่อะเพลงแนวเพลงที่ชอบเป็นสไตล์แบบนี้ใช้ออเคสตรา ออเคสตราอะไรออเคสตรา back up เนี่ยก็จะเป็นเพลงญี่ปุ่นเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เพลง K-pop จะไม่ค่อยใช้ออเคสตรามา back up เท่าไหร่ พอ Red Velvet ทำเนี่ย เราก็เลยรู้สึกค่อนข้างประหลาดใจ นิดนึงนะว่า เออ คือปกติเราเราฟัง K-pop เนี่ยก็จะมี image ของของการเป็นเพลงเต้น แล้วก็เป็นเพลง electronic pop ค่อนข้างเยอะ พอเรามาเห็นแบบ Pop Dance ที่ใช้ Orchestra Backup เนี่ยเราก็เลยรู้สึกประหลาดใจนิดนึง แต่ทำออกมาได้ได้ดีมากๆ แล้วก็ Performance Video อ่ะ สวยมาก สวยจนเขียนว่า เอ็ม วี เวอร์ชันสองได้เลยอ่ะ สวยมาก ชอบ ชอบเลยอ่ะ ว่าแต่ในในทั้งหมดที่ reaction มาเนี่ย เราค่อนข้างสงสัยตัว Music Video ของ Feel My Rhythm เนี่ย Music Video นะ ไม่ใช่ Music Video เวอร์ชันสองที่เราติดต่างขึ้นมาอีกนะ Music Video ตัวเต็มเนี่ย part แรกเนี่ยมีความใสมาก มีความแบบสดใสมากๆ แต่ว่า part part หลังเนี่ยมีความ dark ขึ้นมา อืม มีเนื้อเรื่องอะไรหรือปริศนาธรรมอะไรอยู่ในนั้นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวหาเฉลยอ่าน <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเฉลยอ่านแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับ React เพลง Feel My Rhythm ของ Red Velvet ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แนะนำวง Red Velvet หรือว่าแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย หรือว่าเฉลย เอ็ม วี ให้ด้วยนะ <laughs> เฉลย เอ็ม วี ให้ด้วยก็ได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ React ที่หลังจากนี้คงจะมีอัพมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ